สวัสดีครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับผมก็มีคลิปดีๆมาฝากกันนะฮะในเรื่องของการสร้าง texture ตัวหนังสือให้ดูมีสีสัน มีลูกเล่นมากขึ้นนะครับสำหรับตัวหนังสือหัวข้อปกอะไรต่างๆ ที่เราจะทำกราฟิกแบนเนอร์นะครับวันนี้ผมก็จะมาแชร์กันนะครับ ตัวอย่างง่ายๆ อย่างเช่นเนี่ยเห็นตัวอย่างนี้ไหมครับ คำว่า it เนี่ย มันก็ถ้าเราจะพิมพ์ธรรมดาก็เป็น it สีดำธรรมดาถูกไหมครับ แต่ เราจะให้คำว่า it เนี่ยมันดูมีสีสันมากขึ้นนะครับ เราจะมาสร้าง pattern บนตัวหนังสือกันทำยังไงวิธีการทำไงมาดูกันนะครับ เดี๋ยวผมลบออกก่อนนะฮะ สร้างใหม่เลย เราจะใช้นะครับเราจะใช้ texture รูปเพื่อที่จะเอามาวาง <coughs> ซ้อนกับตัวหนังสือที่เราสร้างนะครับ เดี๋ยวผมพิมพ์เข้าไปก่อนนะครับ คำว่า it นะฮะ โอเค ได้แล้วก็เปลี่ยนฟอนต์นิดนึงมันดูไม่หนานะครับ <coughs> โอเค ได้แล้วนะครับทีนี้นะฮะ ใส่นิดนึง โอเคนะครับเราก็ ไป ดาวน์โหลด pattern ที่เราจะวางนะครับ ก็เป็น texture รูปอิฐนะครับ ก็ Copy มาวางเลยจากนั้นนะครับก็ปรับตำแหน่งให้มัน พอดีกับตัวหนังสือที่เราสร้างไว้ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับให้มันมาอยู่บน เป็น layer บนตัวหนังสือที่เราสร้างนะครับแล้วก็มาดูที่ palette layer นะครับเห็นไหมให้มันอยู่ด้านบนสุดจากนั้นนะครับเราก็มาคลิกที่ตัวหนังสือที่เรา layer ตัวหนังสือที่เราสร้างแล้วก็มา selection ด้วยการกด Command หรือ Control นะครับแล้วก็คลิกที่สี่เหลี่ยมนะครับ มันก็จะสร้าง selection ล้อมรอบตัวหนังสือที่เราสร้างจากนั้นนะครับเราก็มาเลือกที่ layer บนคือ layer รูปก้อนอิฐนะครับ แล้วก็ invert selection คือกด ตัวนี้นะฮะ invert <coughs> นี่ครับ Command I หรือ Control I นะครับเพื่อที่จะ delete นะกดปุ่ม delete ได้เลย ลบเรียบร้อยนะครับมันก็จะเป็นตัว pattern รูปก้อนอิฐนะครับวางบนตัวหนังสือที่เราสร้างไว้นะครับเป็นไงครับง่ายไหมครับจากนั้นก็นำไปใช้ได้เลยนะฮะเป็นหัวข้องานอะไรต่างๆนะครับ เหมือนกันนะฮะในตัวอย่างนี้นะครับ ก็เป็นอีก texture หนึ่งเป็นอีก pattern หนึ่งที่ ทำด้วยวิธีการเมื่อสักครู่นี้นะครับ แบบเดียวกันเลยนะครับ ผมจะใช้ texture ผ้ายีนนะครับ ก่อนอื่นแล้วก็พิมพ์ตัวหนังสือ ขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็ไป เลือกภาพ ยีน texture นะครับ เลือกภาพที่ ไม่ ติดลิขสิทธิ์นะฮะ โอเคเอาตัวนี้ ยีน texture แค่นำมายกตัวอย่างให้ดูนะครับ เหมือนเดิมครับ ก็ปรับไซส์ให้มันพอดี กับตัวหนังสือที่เราสร้างไว้ แล้วก็ นำให้มันมาอยู่ด้านบนนะเป็น layer ด้านบนตัวหนังสือที่เราสร้าง จากนั้นนะครับ ก็ selection เหมือนเดิม selection ปึ๊บ แล้วก็ไปที่ layer บนสุดนะครับ คือยีน ทำการลบนะครับ ก่อนทำการลบเราก็กด invert selection ก่อนนะครับ กด delete ไป ก็ได้แล้วนะฮะ <coughs> เรียบร้อยแล้วนะครับ มันก็ยังดู เอ๊ะ มันยังขาดอะไรไปนะ ผมว่ามันขาด ลูกเล่น ไปนิดนึงนะครับ เราใช้ฟิลเตอร์ช่วยนะครับ ก่อนที่จะใช้ฟิลเตอร์ช่วย นะฮะ มันเป็น2 layer แล้วเราสามารถที่จะดึงส่วนนี้มาทำงานได้นะครับ เราก็ delete ส่วนนี้ออกได้ เราจะใส่ stroke เข้าไปหรือว่า drop shadow เพื่อให้มันดู มีสีสันมากขึ้นหรือนะครับ ยังไม่พอใจแล้วก็ ใช้ฟิลเตอร์ช่วย เลือกเอาเลยนะครับ แล้วแต่ใจชอบนะครับ โอเค เสร็จแล้วก็นำไปใช้ประโยชน์ได้นะครับ จะเป็นหัวข้ออะไรต่างๆ การออกแบบของเรานะครับ อีกตัวอย่างหนึ่ง แถมตัวอย่างหนึ่งนะครับ <coughs> เพื่อนเห็น ตัวหนังสือนี้ไหมฮะ ก็คือชื่อหนังผีนะครับ ชื่อหนังผี เราทำให้มันมีลวดลายให้มันมี texture ดูมีเสน่ห์ดูมีมิตินะครับ ดูน่ากลัวมากขึ้น แทนที่มันจะเป็นแบบโดดๆอย่างเงี้ย มันก็ดูไม่น่ากลัวนะครับ <coughs> ตัวนี้ผมใช้ texture grunge นะครับเข้ามาช่วย ซึ่งทำยังไงนั้นมาดูกันนะครับก่อนอื่นเราก็มาสร้างตัวหนังสือเหมือนเดิม เปลี่ยนใหม่ดีกว่าเอาคำว่าผีดุมากมากผีดุมากเนี่ยชื่อหนัง อันนี้มันยังไม่ดุพอนะ มันต้องใช้ตัวหนังสือผี ซึ่งก็มีไว้แล้ว โอเค เราได้ตัวหนังสือผีเรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ <coughs> จากนั้นนะครับผมก็จะไปโหลด texture grunge นะครับ มาช่วยซึ่งเนี่ยเราได้เลือกไว้แล้วนะครับ กด copy มา แล้วก็มาวางทับตัวหนังสือ จากนั้นก็จัดให้มันพอดีโอเค เราไปดูที่ palette layer นะครับ ซึ่งจะเห็นว่ามันซ้อนกันอยู่แล้วนะครับ จากนั้นเราก็เหมือนเดิมครับ สร้าง selection ตัวหนังสือที่เราสร้างไว้ จากนั้นไปที่ layer grunge นะครับ หรือ texture line ที่เรานำมา invert selection แล้วก็กด delete เรียบร้อยนะฮะ แต่ว่ามันยังเป็นสีขาวอยู่ ซึ่งมันยังเป็น layer ที่เรานำมา มันยังไม่โหด มันยังไม่ดุ มันยังไม่เสร็จนะฮะ เราต้องใช้ฟิลเตอร์ตัวนี้ช่วยครับ multiply นะฮะปึ๊บเรียบร้อยนะฮะโอเค เป็นไงครับ กลายเป็นตัวหนังสือผีขึ้นมาทันทีนะดูมีมิติ ดูมีความน่ากลัวขึ้นมาทันที แล้วก็สามารถนำไปใช้ได้เลยนะครับ โอเคนะฮะนี่ก็คือเทคนิคการสร้างนะครับ text pattern หรือลวดลายของตัวหนังสือ เพื่อให้มีลวดลาย มีอารมณ์ มีมิติ มีสีสันมากขึ้นนะครับ สร้างตัวหนังสือให้มีสีสัน ซึ่ง 3 ตัวอย่างที่ผมยกมานี้ เพื่อนๆก็สามารถนำไปใช้นำไปประยุกต์ได้แบบง่ายๆ ตามสไตล์เพื่อนๆเลยด้วยคำสั่งด้วยวิธีการที่ผมยกตัวอย่างมาให้เพื่อนๆดูในวันนี้สำหรับคลิปนี้นะครับ ถ้าใครชอบก็กดไลค์กดแชร์คอมเมนต์ติชมได้นะครับในช่องคลิปนี้ก็ขอตัวไปก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ